สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากตัวผมเอง คือก่อนหน้านี้สัก 3-4 วันที่แล้วเนี่ยผมไปสั่งซื้อเกมออนไลน์เกมหนึ่งก็คือเกมนี้ ซึ่งบอกเลยว่าใครที่ทันเมื่อสัก10 ปี 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเกมนี้ฮิตมาก แล้วผมก็ยังอยากเล่นอยู่ แล้วพอมาเจอขายแบบนี้เราก็เลยสนใจสั่งซื้อ ก็เข้าไปดูในเพจช่องทางการขายของเขามันเป็นเพจ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีคนสั่งซื้อเต็มเลย มีคนสนใจเยอะมากเพจก็น่าเชื่อถือ แต่แปลกตรงที่ว่าทำไมไม่มีใครมารีวิวสินค้าเลยวะ มันเป็นยังไงเกมนี้เล่นได้จริงไหมเกมดีหรือเปล่า กลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพเอาแบบนี้สั่งครับ แต่ว่าให้เก็บเงินปลายทาง ถ้าสัก 3-4 วันที่แล้ววันนี้ควรจะต้องมาถึง เราก็รออยู่ที่บ้านเลยรอจ่ายตังค์ก็มีโทรศัพท์เบอร์หนึ่งโทรหาผมเบอร์นี้ครับ เบอร์นี้นะครับเป็นพนักงานของแฟลตที่ดูแลในตำบลวัชรอครับ ชื่อน้องอิทธิกรถี่ถ้วน ชื่อเล่นชื่อวนัทเขาโทรบอกว่าพี่มีพัสดุเก็บเงินปลายทางนะครับ ประมาณ 200-300 บาท โอเค ผมรออยู่ครับ ไม่มีปัญหาเลย เอามาได้เลย เขาบอกปัญหามีพี่ ปัญหามีตรงที่ว่าร้านนี้มีลูกค้าเนี่ยรายงานหลายคนมีลูกค้าเตือนหลายคนมีลูกค้าบอกหลายคน ว่ามันหลอกของเนี่ยมันไม่ตรงปก ผมก็เฮ้ยจริงดิเขาบอกจริง ถ้าไม่งั้นนะผมไม่โทรมาถามพี่หรอก ถ้าพี่ยืนยันจะเอาเดี๋ยวผมจะเข้าไปส่งให้ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่เอาผมจะทำเรื่องตีกลับให้ ผมก็บอกโอเคครับ ถ้างั้นรบกวนทำเรื่องตีกลับให้หน่อยเขาบอกไม่เป็นไรครับพี่ เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเขามาเตือนเรานะครับ ต้องขอบคุณทางแฟลตมากๆที่อบรมพนักงานให้คอยช่วยเป็นหูเป็นตา เพราะบางทีเรารับพัสดุมาแล้วเนี่ยเรามาแกะห่อแล้วเนี่ยเราคืนก็ไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าจะไปโทษน้องขนส่งเขาก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ทำตามหน้าที่งานมาสั่งมาแบบนี้ เขาเจอเขาเตือนได้เขาก็เตือน อันนี้เรื่องที่หนึ่งตอนนี้มันเป็นยังไงต่อ ถ้าเราโดนโกงเงินทางออนไลน์เนี่ย สั่งสินค้ามาไม่ตรงปก หรือว่าดูท่าทางมันจะเป็นมิจฉาชีพเนี่ย ให้ร้องเรียนได้ที่ช่องทางนี้เลยครับ ไปแจ้งความได้เลยอย่าเห็นว่ามันเป็นเงิน30 บาท50 บาท100 200นะไปแจ้งความเถอะรักษาสิทธิ์ของตัวเองไปแจ้งความให้มันมีคดีทิ้งไว้ เมื่อสมัยก่อนต้องไปแจ้งความก่อนแล้วจะมาอายัดบัญชีธนาคารได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับ คุณไปแจ้งความไปแจ้งเรื่องไม่ใช่ไปแจ้งความไปแจ้งเรื่องกับธนาคารได้เลย แล้วธนาคารเนี่ยจะอายัดบัญชีนะไว้72 ชั่วโมงตามแบบนี้เลย อายัดไปทำไมอายัดไปตรวจสอบเพื่อที่จะไม่ให้เงินเราเนี่ยมันเคลื่อนย้ายไปที่อื่น เพราะมิจฉาชีพมันเยอะไล่มาเป็น step นะ และอันนี้ก็ฝากถึงคนที่ไปเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครสนิทแค่ไหนเป็นเพื่อนเป็นญาติ อย่าหาเรื่องเดือดร้อน การเปิดบัญชีม้าเนี่ย ติดคุกตั้งแต่ 2-4 ปี
3 3.
ปรับเงินเป็นแสนนะครับ เพราะอะไรอ่ะ คือคุณจะพูดไม่ได้หรอกว่าคุณไปเปิดให้เขาใช้ เขาไม่โกงหรอกเขาไว้ใจได้ ถ้าไว้ใจได้ทำไมไม่ทำเองพี่เนี่ยถ้าพี่เปิดเองเนี่ยพี่อาจจะถูกอายัดบัญชีได้ พี่อาจจะถูกยึดเงินได้เพราะว่าพี่เนี่ยไปติดหนี้เขาไว้ทำไมคุณไม่ให้ญาติพี่น้องคุณทำล่ะ ฉะนั้นเตือนบัญชีม้านะ ไม่ว่าจะยังไงถ้าคุณไปทำแล้วเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบได้ มีคนเยอะเลยครับบ้านอยู่กรุงเทพต้องไปขึ้นศาลที่พิษณุโลกถูกหมายเรียกไปลำปางเพราะไปเปิดบัญชีให้เขาใช้ ฉะนั้นเนี่ยผมพูดรวมๆไปไวๆ ถ้าใครมีปัญหาทางกฎหมายทักมาสอบถามได้ที่กลุ่มนี้ หรือจะสอบถามที่ตัวผมเนี่ยเป็นการส่วนตัวก็ได้ครับที่ช่องทางนี้เลย สุดท้ายนี้นะผมขอขอบคุณ ขนส่งแฟลตอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ดูแลอบรมพนักงานให้เป็นหูเป็นตาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือประชาชนอย่างเรา สุดท้ายนี้ก็ขอฝากขอบคุณคุณ อิทธิกรถี่ถ้วนพนักงานแฟลตตำบลวัชรอด้วย นะครับผมและถ้าใครมีปัญหาทางกฎหมายยังไงทักมาสอบถามกันหรือใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ